สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัววันนี้ภูมิใจนำเสนอยำมะม่วงกับแซลมอนนะครับผมวันนี้ส่วนผสมมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลย โอเคครับอย่างแรกผมมีมะม่วงมันนะครับอันนี้ผมขูดมาเรียบร้อยแล้วอมเปรี้ยวอมหวานนะครับแล้วก็อันนี้เราใช้วิธีสับแล้วแล้วก็ปอกออกมาแบบแบบสไตล์โบราณโบราณนะเราไม่ได้ใช้ที่ดังนั้นเรียกว่าไงอ่ะเส้นมันก็จะไม่สม่ำเสมอนะครับมันก็ได้ได้รสชาติเวลาเคี้ยวด้วยนะครับที่เหลือก็เป็นน้ำยำนะฮะก็จะมีน้ำมะนาวนะครับ ผมมีหอมต้นหอมนะครับหอมแดงพริกป่นเล็กน้อยนะครับน้ำปลานะครับผักชีโอ้โหจะหกนะครับผมมีมะเขือเทศซันดรายนะอันนี้ให้มันออกแนวฟิวชั่นนิดนึงคุณผู้ชม มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์อันนี้ผมอบและโรยเกลือมานิดหน่อยแล้วนะครับแล้วนี่ก็คือพระเอกอีกตัวหนึ่งของเรานะครับปลาแซลมอนซาซิมินะครับอันนี้ผมเอาหนังออกเรียบร้อยส่วนที่ใช้เป็น ค่อนมาทางทางปลายๆนะฮะค่อนมาบริเวณหางดังนั้นก้างเขาจะน้อยเนื้อจะแน่นนะครับผมอันนี้เป็นเกรดซาซิมินะฮะคุณผู้ชมเวลาซื้อต้องถามหาเกรดซาซิมิวิธีดูก็คือถ้ามันคล้ำมากๆอันนั้นต้องปรุงสุกนะครับผมโอเคคุณผู้ชมเริ่มกันเลยเพราะเมนูนี้เราทานดิบครับผม โอเคครับคุณผู้ชมทำน้ำยำกันเลยนะครับน้ำปลา สองนะครับน้ำมะนาว หนึ่งก่อนนะครับ น้ำตาลอีกหนึ่งหยิบมือ ตีเข้ากัน อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้สูตรผมง่ายๆก็คือ ถ้าพูดจริงๆรสชาติยำแต่ละคนเนี่ย รสอร่อยแต่ละคนมัน ไม่เท่ากันซะทีเดียวแต่ว่าหลักๆก็ประมาณนี้ที่เหลือคุณผู้ชมก็ลดเพิ่มมาเองนะครับแล้วแต่ชอบนี่ผมว่าคนให้น้ำตาลละลาย ทีหนึ่ง โอเครสชาติน้ำยำได้แล้ว ต่อกันเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมน้ำยำเราแซ่บสะใจมาก ผมลงเลยมะม่วงที่ผมขูดไว้ลงไปในน้ำยำผมลงหมดเลยคุณผู้ชม อย่าไปยั้งนี่ มะม่วง หอมแดง นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่หนึ่ง ปกติเนี่ยเวลายำเขาจะใส่พวก มะเขือเทศอะไรเงี้ยแต่ของเราไปใช้เราใช้ซันดรายดังนั้น เราก็จะเสิร์ฟแยกต่างหากนะฮะให้มีรสชาติหอมๆของตัวเขาเองด้วย ผมลงถั่ว ถั่วในที่นี้เราก็ใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปเลยเราไฮโซคุณผู้ชม พูดเล่นนะอย่าคิดมาก โอเค ยำให้มันแซ่บหน่อยผมลงพริกป่นนิดนึง พอได้สีได้กลิ่นให้มันหอมๆด้วย นะครับจริงๆผมอยากใช้มือแต่ผมใช้มือดีกว่า แต่ว่าก่อนใช้มือผมลงหอมนิดนึง ผักชีนิดนึงด้วย ถ้าแต่คนชอบนะบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคุณผู้ชม นี่ผมล้างมือแล้วนะอ่าโอเค ยำไปเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมแอบชิมหน่อย แซ่บอีหลีโอเค ยำพร้อมแล้ว เตรียมแซลมอนและจัดจานกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมเอายำมะม่วงจัดลงจานก่อน นะครับ เขาแซ่บได้ทีละลงไปตรงกลางเลย นี่แล้วแต่คนชอบนะครับคุณผู้ชมถ้ามีกุ้งห้งกุ้งแห้งจะใส่ด้วยก็ได้นี่ผมทำแบบง่ายๆนะครับสไตล์แบบประมาณว่าค้นในตู้เย็นน่ะคุณผู้ชมง่ายดี โอเคผม กดให้มัน ได้รูปนิดนึงเดี๋ยวเราเอาโมออกแล้วจะได้เออนะ โอเค ยังไม่เสร็จซะทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนผมจะพักเอาไว้ทั้งอย่างนี้ก่อนยังไม่ดึงโมออกด้วยนะครับเรามาหั่นแซลมอนกันก่อนเลย นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าแซลมอนเรามันเป็น แซลมอนทานดิบนะครับเรารักษาอุณหภูมิให้เขาค่อนข้างเย็นดังนั้นผมก็จะใช้มีดปลานะครับหั่น อันนี้เราจะจัดให้มันเป็นคล้ายๆดอกรอบๆเลย โอเคครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นผมก็จะโรย นี่มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เหลืออยู่แล้วผมมีมะเขือเทศซันดราย วางเรียงไปเลย ตามแต่ชอบนะครับ นี่ตกแต่งตอนจบ ด้วยหอมเขียวเล็กน้อย ครับ พริกป่นหน่อยนึง ให้ได้สีได้กลิ่น โอเคคุณผู้ชมง่ายมากเห็นไหมเสร็จแล้ว ยำมะม่วงกับแซลมอน พร้อมรับประทานครับ